かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ยินดีเข้าสู่รายการ GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่เกม Sword Art Online Integral Factor part ที่ 109 แล้วนะครับ ก็สำหรับความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับ ทางผมได้ทำการทำคลิปเปิดตู้ฉลองครบรอบ 7 ปีไปก็ตามที่เห็นครับหลุด rate กันรัวๆครับ คือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปีก่อนปีก่อนถือว่ายังโชคดีตรงที่อ่ะออก skill ซาจิกับ Double Respect ให้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูคลิปนี้ครับ ผมเปิดถึง step 5ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมได้เป็น ability มา ซึ่งถามว่าการที่ผมได้ ability มามันดีไหม คืออย่างแรกเลยมันมีข้อดีครับ มันคือตัวบวกเวลา ซึ่งเอาเป็นว่าตอนเนี้ย ผมคิดซะว่าอ่ะ ดีกว่าได้ skill ละกัน เพราะว่าเห็นหลายคนนี่ได้ ability ค่อนข้างที่จะยากน่าดูนะ เพราะว่าเห็นคนในกลุ่มกิลด์ของเขาผมก็เขาบอกว่า เฮ้ย ของดีนะ ก็เลยแบบอ่ะ ในเมื่อผู้เป็นศิษย์ด้วยกันก็งั้นก็เอาเป็นว่าตอนแรกรู้สึกกำหมัดนะที่แบบเอ้ยทำไมออก ability ให้วะแต่แบบ คิดไปคิดมา เออเฮ้ย เฮ้ย มันก็ยังดีที่ออก ability ให้นะ เพราะว่าอย่างแรกคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ skill อื่นมา เราสามารถไป combo กับ skill นั้นได้ ใช่ไหมเออเพราะว่าไอตัวของ ability change skill เนี่ยability ของ change เนี่ย คือเหมือนประมาณว่ามันคือตัวบวกเวลานะครับซึ่งถ้าเกิดคุณอยากทำเวลาประมาณ7.5 คุณต้องปั้นเวล100นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปั้นเวลาก็ประมาณบวกทีละประมาณ 3 วินะครับ คล้ายๆกับ Accel คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือ Accel มันคือแบบตัวบวกเวลานั่นแหละนะครับ ยิ่งอัพเวลเวลาก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นสูงสุดนะครับ 7.5 วินาทีเลยประมาณนี้นะครับ ก็เป็นว่าอ่ะคิดซะว่า ดีกว่า เราไม่ได้แล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ถ้าคุณผู้ชมสังเกต background ไหมครับ นี่ Welcome to Sword Art Online Game นะครับก็คือระหว่างที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับประมาณเที่ยง 25 บ้านเรานะครับ ทาง FO Cafe นะครับจะมีการ live stream นะครับประกาศทั้ง 3 เกมเลยก็คือมีของ Sword Art Online Varia Showdown ที่ต้องลุ้นนะครับว่าจะมีการวันประกาศ เปิดเกมวันไหนหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นว่า Varia Showdown นี่เขาจะประกาศเปิดตัวนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าไลฟ์นี้คือมันเป็นไลฟ์ที่แบบ น่าลุ้นนะ แล้วก็ Fracture Daydream อันนี้เดาไม่ยากครับ น่าจะปล่อย DLC ของเจ้า M นะครับ แล้วก็ อะไรนะพี่โทนะครับผมเนาะแล้วก็Integral Factor นี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะประกาศอะไรนะครับรู้แค่ว่าเขาประกาศทั้ง 3 เกมนี้นะ มี Valiant Showdown นะครับ Fracture Daydream แล้วก็ Integral Factor ก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าคลิปนี้คือกว่าผมจะลงก็น่าจะนานนะครับเนาะน่าจะนานน่าดูแล้วนะครับผมเนาะเพราะว่าคือคลิปนี้ผม มันยังไม่ได้บอกคุณผู้ชมใช่ไหมว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปรวมนะครับที่ผมจะมาเปิดตู้ฟรีที่ผมเคยสัญญาไว้ใช่ไหมนะฮะเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมอาจจะลงช้าหน่อยนะครับแต่ว่าคลิปที่ผมอัดอยู่ตอนนี้คือประมาณวันที่1ธันวาคมนะจ๊ะก็เข้าสู่ช่วงธันวาคมแล้วตบมือ เย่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 ก็ อีกประมาณไม่กี่วันนะครับอีกไม่กี่วันนี้ก็จะเข้าสู่
一緒に頑張ろう。
วันอะไรครับวันอะไรครับวันอะไรฮะ วันปีใหม่ เดี๋ยวก็เข้าสู่วันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่นะครับบอกเลยว่าแป๊บๆนะครับปีใหม่แล้วนะครับตอนแรกคิดว่าเฮ้ย แต่ละเดือนแต่ละเดือนมันคิดว่ามันช้าแล้วความเป็นจริงคือ เวลามันผ่านไปไวมากเลยนะคุณผู้ชมอันนี้อย่าคิดว่ามันเวลามันผ่านไปช้านะเวลาผ่านไปไวไวมากนะครับผมเนาะอ่ะก็ตามที่ผมบอกไปนะครับคลิปนี้ตามที่ผมเคยสัญญานะครับผมจะมาเปิดคลิปรวมตู้ฟรีนะครับฉลองครบรอบ10 ปีที่มีการันตีทุกรอบนะครับผมเนาะซึ่งผมขอประเดิมตั้งแต่ mod skill ละกันนะครับ mod skill แล้วก็ตามด้วยนะ ตามด้วย Connect ตามด้วย Accel แล้วก็ปิดท้ายด้วย Full Burst ซึ่งน่าจะมีประมาณ4ตู้นะครับผมเนาะแล้วก็ผมที่ผมเคยสัญญาตั้งแต่ ประมาณ part ก่อนก็คือ part ที่108นะครับผมบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดอีกสัก step หนึ่งนะครับซึ่ง ผมคาดว่าน่าจะเปิดอีก step เดียวพอแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า step หนึ่งไม่ได้ก็คือเท่ากับว่า ตู้ครบรอบเราจบกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมว่าเดี๋ยวในอนาคตในไปภาคหน้า เดี๋ยวมันก็จะมี skill นี้มาเพิ่มเข้ามาแหละแค่ว่าเราจะได้สายที่เราต้องการหรือเปล่าคือเหตุผลที่ผมอยากได้ change skill ของโตเลยไม่ใช่อะไรคือด้วยความที่ว่า เผื่อ ตู้ในภายภาคหน้า มันไม่ให้คนอย่างผมเพราะคุณก็รู้กันอยู่ว่า rate Integral Factor มันขี้หมาอย่างไงนะครับผมเนาะอ่ะก็เริ่มกันเลยละกันนะครับสำหรับตู้การันตีนะครับของ mod นะครับก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าเราจะได้กี่ skill นะ แน่นอนว่าผมไปเปิด ID ให้รุ่นน้องมารุ่นน้องได้ประมาณ2 skill มั้งรุ่นน้องได้2 skill นะครับผมเนาะเป็นชินอน3 ปีแล้วก็รีฟา3 ปีนะครับผมเนาะไปลุยกันเลย ไม่ต้องลุ้นนะครับ ซึ่งพอมันเป็นตู้แบบนี้ผมรู้สึกว่ามันโอเคนะเพราะว่าอย่างน้อยคือเราจะได้ลุ้นนะครับว่าเฮ้ยเราจะได้ทั้งหมดกี่ skill เพราะว่าบางทีมันก็ไม่แน่เสมอไปเงี้ยเราอาจจะได้ประมาณสัก2 skill 3 skill 4 skill แล้วแต่ดวงนะครับแต่ที่แน่คือมันการันตีได้นอน1 skill ประมาณนี้นะครับซึ่งแบบสิ่งที่ควรเป็นของช่วง KI Cat ก็คือตู้ 11 roll นี่แหละ เสียดายอุตส่าห์แบบเป็นการันตี ของตัวละครนั้นๆนะครับ อันนี้เข้าสู่3แล้วนะ โอเค 4ไม่มีอะไรนะ5 mod นี่ผมไม่ได้หวังอะไรมากนะเพราะว่าน่าจะหวังอีกทีคือนู่นเลย Full Burst เพราะว่า ยังไม่ได้สัก skill เลยโดยเฉพาะคิริโตะนะครับ6น่าจะการันตีป่ะ7 8 3 ปีที่ผมขาดใครวะผมไม่ได้ขาดนะน่าจำได้ว่าน่าจะได้ครบแล้ว9 10การันตีเป็นอะไรเอ่ย การันตีเป็นคอนนะครับผมเล่นสายนี้อยู่นะ แต่ว่า skill มันดีหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ ยุยมาเฟกให้ เอ้า ฮะ อ๋อมันก็คือ mod นี่อ๋อลืมไปโทษทีคุณผู้ชมลืมไปว่าเอฟเฟกต์ตอนได้ mod มันเป็นอย่างนี้นะครับลืมไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลย <laughs> ก็ได้เป็น mod ลิสเบตนะครับไม่รู้ว่า skill นี้อยู่ช่วงไหนครบรอบหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าแต่น่าจะช่วงครบรอบนะ โอเค ก็ เจอกันใหม่นะครับสำหรับตู้การันตีฟรีของ Connect นะครับอ่ะงั้น ลุยกันต่อ ก็เรามากันต่อตู้ฟรีตู้การันตีที่2เลยละกันนะครับผมเนาะสำหรับตู้ฟรีการันตีที่2นะครับผมเป็นตู้ของการันตี Connect Skill นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวก็หนึ่งขออนุญาตรับเพชรฟรีก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ใครที่ตามดู live stream นะครับหรือว่าคลิปสรุปที่ผมอัปเดตเกี่ยวกับไอ้ live stream SAO ที่แบบตอนแรกคาดหวังว่าเอ้ยมันจะประกาศอะไรมากกว่านี้สุดท้ายไม่มีเชี่ยอะไรเลยนะครับโดยเฉพาะวันเล่น Showdown คือแบบไม่มีอะไรเลยนอกจากแบบโชว์แค่ตัวกราฟิกเฉยๆนะครับแล้วก็ gameplay โดยรวมคร่าวๆเป็นไงแล้วก็มีการเปิดเผยรูปภาพบางส่วนแล้วก็มีการประกาศ collabo ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมี collabo ระหว่าง Alternative กันเกียวไล X วันเล่น Showdown นะอะไรมาเนี้ยนะครับซึ่งแบบฮะมึงประกาศแค่นี้นะคือแบบสิ่งที่คนเขาต้องการคืออะไรครับสิ่งที่คนเขาต้องการคืออะไรครับประกาศวันเปิดเกมไอ้เหี้ยมึงอยู่มาแล้วมึงเลยมาแล้ว1 ปีด้วยคนเขารอคอยไอ้เหี้ยแล้วคุณไอ้เหี้ยแบบไม่รู้ผมไม่รู้จะพูดไงวะตัวอีซิเกลก็ประกาศแจกสติกเกอร์นะครับพี่โทกับน้องต่ายนะครับแล้วก็ Fracture รู้สึกว่าจะประกาศ DLC 2อย่างเป็นทางการนะครับแต่แค่ว่าเหมือนโชว์แค่แอนิเมชันพี่โทเฉยเหมือนชอบกักของอ่ะเอางี้ดีกว่า นะครับเหมือนทีมงานไม่รู้ปัญหาเลยคือเอาจริงๆว่าตอนเนี้ยเกม Fracture พูดตรงๆตอนนี้เกมมึงจางๆมากเลยอ่ะคือมันจางตรงที่ว่ามึง
一緒に頑張ろう。
ไม่ทยอยลง DLC ไง คือมันแบบมันจางจนแบบหลายๆคนเริ่มเบื่อเกมแล้วเพราะว่าคอนเทนต์มันแบบมันหมดแล้วอะคอนเทนต์มันหมดแล้วอะมันหมดเพราะอะไรทีมงานไงสัตว์ หมดเพราะทีมงานเกมไม่ไหนเหี้ยนะฮะก็ ไม่รู้ว่าเกมจะเป็นไงต่อนะครับขออนุญาตพูดในคลิปนี้ด้วยกันนะครับถือว่าเป็นการนั่งบ่นเพราะว่าในฐานะเป็นสาวก คนที่ชอบ Sword Art Online เหมือนกันนะครับผมเนาะอ่ะก็ อย่าลืมมารับด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะ ตอนนี้ผมมีเพชรเท่าไหร่ โอ้ยขาดอีก30 <laughs> เฮ้ย 1,250 ดิใช่ไหม 1,200 ไอ้เหี้ยขาดที่30 เมตรไอ้เหี้ย <laughs> เดี๋ยวตามที่ผมเคยสัญญาแล้วไอ้เจ้าตู้ Change Skill เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาอัดแยกอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวรอคิดดูอีกทีนะครับว่า ผมจะเอายังไงกับไอ้ตู้หานี่ต่อเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักนะครับตู้อื่นๆเดี๋ยวก็คงมี Change Skill ตามมาแหละนะครับแต่ว่าเหตุผลที่ผมอยากได้เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนตอน ปีที่แล้วไงที่แบบมีตู้บางตู้ที่แบบเป็น full อย่างเช่น full burst สายดาบบางตู้มันก็มีนะแต่ มันไม่ให้ คือที่ผ่านมาพูดตรงๆนะผมสาบาน ต่อคุณผู้ชมเลยว่าที่ผ่านมานะครับฉลองครบรอบ5ปีไม่เคยได้ full burst อะไรใหม่ๆนอกจาก ability นี่ครับ ability ของ น้องซากุยะใช่ไหมเนี่ยเต็มที่แค่ ability นี่ครับที่ผมได้มาเต็มที่เลย อันนี้คือ full burst ล่าสุดจริงๆที่ได้มาที่เหลือคือ อะไรก็ไม่รู้ นะครับ skill ธรรมดาบ้างเอ่ย burst บ้างเอ่ยนั่นนู่นนี่ซึ่งแบบอะไรวะ คือพูดตรงสายดาบครับไม่เห็นทำ full burst เหี้ยอะไรเลย นะฮะขออนุญาตบ่นหน่อยนะฮะคือที่ผ่านมา full burst ไม่เห็นทำเหี้ยอะไรเลยนะครับคือมันอาจจะมีแหละแต่แบบผมเกลือไงคุณผู้ชมมันเกลือแบบเกลือมาก เลยแบบผมเลยแบบอยากลงทุนให้มันสุดชีวิตว่ะเพราะว่า คือผมกลัวว่าผมจะไม่ได้ไงแล้วกลัวว่าหลังจากเนี้ยมันจะมีตู้ดาบเดี่ยวที่เป็น change skill หรือเปล่าผมกลัวตรงนี้แหละเพราะว่า full burst แม่งก็เหมือนกันแม่งนี่แต่ขายสายอื่นแต่สายดาบไม่ค่อยขายเหี้ยอะไรขายแต่แบบธรรมดาบ้าง burst บ้าง connect บ้าง accel บ้าง คือความเป็นจริงกูหวังไงกูหวัง full burst นั่นแหละก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับมันอะนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว ไอตู้เนี้ยไอตู้ที่ผมกำลังจะเปิด change skill เนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมจะลงหลังจากที่ลงตู้ ตู้ฟรีเสร็จแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาโดน cancel แล้วกันเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมทนไม่ไหวจริงๆก็อาจจะต้องเอาตู้ change skill มาลงก่อน นะครับแล้วก็ค่อยมาลง ตู้ฟรีนะนั่นเองเพราะว่าตู้ฟรีมันใช้เวลาถึงกี่วันนะ โอ้ผมต้องรอถึงวันที่4อ่ะ นะครับก็เราดูก่อนแต่ผมว่าน่าจะรอได้เพราะว่าตอนนี้มันน่าจะเหลือตู้ฟรี2ตู้คือตู้ที่เป็นAccel กับ Full Burst นั่นเองนะครับผมเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็ครั้งก่อนนี่ผมลืมเปิด <laughs> ครั้งก่อนผมลืมเปิดเลยนะครับตู้นี้ อันนี้อย่าลืมเปิดนะครับอันนี้ของดีบอกเลย ของดีที่คุณควรเปิดนะผมบอกไว้ก่อน คือมันดีตรงที่ว่ามันมีหินมอสที่เป็นขั้น3ด้วยซึ่งหินมอสขั้น3ค่อนข้างหายากมาก นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เฮ้ยคุณหาของพวกหินมอสไม่เป็นนะครับมาหาจากตู้ฟรีเลยเพราะฉะนั้นคุณควรค่าแก่การเปิดนะ ส่วนตู้ฟรีตู้หนึ่งไม่เปิดละกันที่มันเป็นหินที่ต้องยัด เป็นหินที่ยัดอาวุธได้อันนี้ผมขออนุญาตไม่ใส่แล้วกันนะเพราะว่าใส่ปุ๊บบางทีมันเกิดอาการบั๊กบ้างแบบบั๊กที่ว่าแบบโจมตี damage หรือหนึ่งนั่นที่แบบเอาเราอยากใส่ก็เลยกันว่าหลังจากนั้นคือผมไม่ใส่เลยครับ นั่นแหละอ่ะโอเคบ่นมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเลยละกันนะครับเนาะแล้วก็ขออนุญาตพูดอะไรนิดนึงละกันนะครับก็เมื่อวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมานะครับเป็นวันฉลองครบรอบ2ปีสำหรับอนิเมะ movie ที่มีชื่อว่า Sword Art Online Progressive Chainsaw of Death Knight เองนะครับอ๋อก็ แน่นอนนะครับเมื่อวันที่1ที่ผ่านมานะครับ1ธันวาคมที่ผ่านมาย้อนไปปี 2022 ครับเป็นครั้งแรกครับที่ เรียกว่าฉายไวกว่าภาคแรก <laughs> นะครับภาค2ฉายไวกว่าภาคแรกนะฮะก็ ตอนนี้ครบรอบ2ปีแล้วนะครับสำหรับประเทศไทยของญี่ปุ่นก็รู้สึกว่าเราประมาณสักประมาณช่วงตุลาคมนะครับก็บ้านเราธันวาคมนะครับแน่นอนว่าอีกไม่กี่วันประมาณวันที่9ใช่ไหมก็จะฉลองครบรอบ2ปีของภาคที่1แล้วนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้คือ Sword Art Online Progressive Part 2ก็ตอนนี้ฉลองครบรอบ2ปีที่ฉายในประเทศไทยแล้วนะครับเรียกว่าเวลามันช่างผ่านไปไวซะจริงๆนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าพูดแค่นี้แล้วกันนะครับผมเนาะมานั้นลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมเนาะไป คือขอโทษที่ผมพูดยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีแบบผมมีเรื่องที่อะไรอยากพูดมันก็อยากพูดแหละแต่ว่ากว่าจะลงคลิปอะวันที่4 <laughs> กว่าจะลงคลิปมันต้องรอวันที่4ไง ที่จริงอ่ะผมสามารถทำเป็นคนละคลิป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 ได้เลยนะแต่ว่าเพื่อความปรองดอง นะครับเพื่อความปรองดองเราจะไม่ ลง เพื่อความปรองดองคือเราจะลงทีเดียวเลยโอ้ ได้เป็น connect น้องยุ้ยอันนี้ผมไม่เคยมีอันนี้ผมไม่เคยมีโอเคโอเคโอเค อันนี้คือไม่การันตีนะเฮ้ย ถือว่าวันนี้ดวงมาแล้วเนี่ย วันนี้ถือว่าดวงมาแล้วเนี่ยคุณ ผมได้2 skill เหรอเนี่ยถามจริง ใช่หรอ ปิดท้ายด้วย connect ดาบหรือเปล่า หรือจะยังไง ดูท่าน่าจะเป็น rapier ว่ะใช่ไหมเอาไม่ใช่ ดาบหรือเปล่า หอกเหรอ หอก connect ผมมีหรือยังวะเอาไม่ใช่ หรือจะเป็น ability หรือไงวะกูงงละ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ กูตกใจอะเผลอกดเร็ว มีสั้นเหรอ อันนี้ของจริงโอเค ได้เป็น double มีสั้นครับ เอ๊ะน้องยุ้ย2ใบ โอเค ครับก็สำหรับ skill connect นะครับเราได้เป็น น้องยุยนะครับน้องยุย damage เท่าไหร่ 1,181 3ฮิตนะครับผมเนาะ อะไรเนี่ยโอ้โหความสามารถ ability ที่อะไรวะเนี่ย ใส่น้องยุย3ใบ buff อะไรสักอย่าง นะครับใส่ skill ตัวเองนี่แหละ ซิลิก้านี่ผมจำได้ว่าผมเคยมีนะแต่ก็เสียใจด้วยครับผมไม่ได้เล่นสายนี้ <laughs> คือถ้าคือผมบอกก่อนถ้าเกิดเป็นสายซะแล้วผมขอเล่นสายดาบดีกว่าเพราะผมรู้สึกว่า มิดสั้นมันเหมาะกับผู้หญิงนะครับมิดสั้นมันเหมาะกับตัวละครหญิงตัวละครใจอย่างเรามันเดี๋ยวมันดูเกย์ไป <laughs> ผู้ชายอย่างเรามันต้องเบียวครับมันต้องดาบเท่านั้น นะครับอ่ะก็ จบกันแล้วนะครับสำหรับตู้ฟรีของ connect นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในตู้ของอะไรนะ ตู้ของAccel สำหรับตู้ฟรีการันตีวันต่อมานะครับผมเนาะเป็นตู้ฟรีการันตีของ Accel Skill นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะก็ เดี๋ยวลุยกันเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะ ได้อะไรมาหรือเปล่านะครับผมเนาะก็จะได้ว่าพูดถึง Accel ที่ผมได้ครบทุกคนเลยใช่ไหมต้องผมจะไม่ผิด ได้คิริโตะได้อาซึนะแล้วก็โควารุนะครับผมเนาะอ่ะงั้นลุยกันเลยไม่มีอะไรพูดคุยทั้งนั้นนะครับไป เลย ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีสายอื่นหรือเปล่านะเพราะว่าจำได้ว่า Accel ที่ผมเก็บครบทุกสายแล้วนะยกเว้นสายอื่นเอาเฉพาะหน้าตู้หน้าตู้ คือถ้าหน้าตู้หลัก3ตัวผมมีครบแล้วแต่ตัวอื่นนี่ไม่แน่ใจ ลืมนับเลยว่าอยู่ step ที่เท่าไหร่ ก็เอาสายอะไรมาก็ได้ ได้หมดได้หมด เอ้า โอ้ ได้คอนว่ะ เยี่ยม มาว่ะ เฮ้ย ดวงมาว่ะ ตู้ฟรีรอบนี้ ดวงมาว่ะ ดวงมา ดวงมา เอาเรื่อง เอาเรื่องจำได้ว่าใส่คอนลิสเบธคอน Accel นี่ผมไม่เคยมีปะ เออ คอน Accel นี่จำได้ว่าไม่เคยมี การันตีอะไร อย่าบอกว่าเลเปีย อ๋อไม่ใช่ เลเปีย ใช่เหรอ Fake out นั่นไง เรียบร้อย ถ้าเคยมีแล้ว โอเค
はじめまして。私、アスナと言います。
สรุปนะครับที่ผมได้มานะครับ ก็จะมี สายคอลิสเบธนะครับ ที่เป็น Accel นะครับ แล้วก็อาซืนะ นะครับ ที่เป็น Accel นี่ขออนุญาตดูหน่อยนะว่า ยังไงที่แน่ผมจำได้ว่าอาซึนะผมเคยมีแล้ว ใช่ไหมนี่ไง เอาเคยมีแล้วเหรอ ตอนไหนมาเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลย <laughs> เอาผมมีแล้วเหรอ ลืมแล้วลืมแล้ว อ่ะโอเคก็เจอกันใหม่นะครับ ในตู้ของ Full Burst มาครับ ก็เข้าสู่วันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตู้ฟรีการันตีนะครับ ก็การันตีฟรีรอบนี้ก็จะเป็นตู้ของ Full Burst skill นั่นเองนะครับ เย้ก็มาสักทีครับ บอกเลยว่าหลายๆคนนี่น่าจะรอตู้นี้กันที่สุดแล้วเพราะว่าไม่รู้ดิ มันโคตร OP แล้วโคตรแรงนะครับ มาก ๆ เลยสำหรับ Full Burst นะครับผมเนาะก็สำหรับผมนะเพราะว่าน่ารักๆเลย ดาบ ขอคิริโตะขอคิริโตะจริงๆ นะเพราะว่าตอนนี้คือผมใช้ของฟรีอยู่ไง แต่ก็ไม่ใช่ว่าของฟรีมันก็ไม่แรงนะ แต่ว่ามันอาจจะแรงไม่เท่ากับ skill หลัก นะครับบอกเลยว่าคือถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดผมได้ตกมาผมปั้นเวล100เลยนะครับปั้นเวล100เลยเพราะว่า skill คือมันแรงมากนะครับผมคืออย่างน้อยแบบถ้าเกิดสมมุติผมไม่ได้ของเจ้าใช้ skill สมมุตินะ มันออกไอ้ Full Burst คิริโตะให้ใช้ skill ช่างแม่งแล้วนะครับผมเนาะอ่ะงั้นลุยกันเลยละกันนะครับว่าการันตีเราได้ใครนะครับ แต่ก็ตามนั้นครับผมก็คือเราได้แค่พูดครับ <laughs> ได้แค่พูดครับเพราะสุดท้ายแล้วการันตีบางทีมันอาจจะมีบิดเบี้ยวก็ได้ใครจะไปรู้ ซึ่งจำได้ว่า Full Burst นี่ผมเคยได้แค่ใครวะที่เป็นซาจิใช่ไหมซาจิกับ double ลิสเบธครับ แต่ที่เหลือคือไม่เคยได้เลยนะครับที่เหลือไม่เคยได้เลยโดยเฉพาะ3ตู้หน้าหลักนะครับ3ตัวหน้าหลักก็คือจะมีเจ้าอาซึนะ โกฮารุแล้วก็คิริโตะนะครับผมเนาะ 3มี full burst หน่อยได้ไหมสายดาบอะ โอ้โห 4 5 6 7ไม่รู้ผมพูดมั่วหรือเปล่า8 9อันนี้9เนาะถ้าผมจะไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า10 11เป็น11คืออะไรปุ๊บ โอ้โหค้อนจริงปะเนี่ย ไอ้เอ้ยกูมีแล้ว ถ้ามึงออกตัวครบรอบนะ กูกำหมัดอะ โอ้ยเอ้ย กูจะเอาดาบเดียวไม่ใช่คน คุณผู้ชมรู้ไหมผมมี skill เหี้ยนี่แล้วประมาณ2 skill อะ ถ้าเกิดใครที่เคยตามตอนผมเปิดกาชาจะเห็นว่าผมเปิดได้2 skill ไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs> สรุปนะครับเราก็ต้องตามล่าเช็ค skill ต่อนะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมขออนุญาต spoil หน่อยละกันนะครับจริงๆต้องบอกว่าตู้เช็ค skill step 1ตอนแถว2ผมเปิดไปแล้วนะครับคุณผู้ชมผมเปิดตั้งแต่ช่วงที่มันเอาตู้แอคเซลมาอยากจะบอกว่าเกอแดกครับแน่นอนว่าตอนเนี้ย เท่าที่ผมลองคำนวณเพชรจากที่มันแจกประมาณ 7,000 เม็ดนะผมลองคำนวณผมลองคำนวณดูแล้วน่าจะเปิดได้อีกประมาณ2 step ก็คือ step 2 step 3ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่า step 2 step 3เนี่ยผมจะได้อะไรนะครับที่นี่คือผมขออนุญาต spoil แล้วกันเพราะว่า ไอ้เจ้าคลิปเช็ค skill เนี่ยไอ้ step 1ถึง2ถึง3เนี่ยมาเนี่ยน่าจะลงที่หลังแน่นอนนะครับกะว่าจะมัดรวมเลยนะครับผมกะว่าจะมัดรวมเลยเพราะไม่งั้นคือต้องมาทำทีละคลิปทีละคลิปอีก นะครับคุณผู้ชมดูนะนี่ เห็นไหม limit break ละ2ขั้นไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย skill มีตั้งเยอะตั้งแยะมึงออกใส่คอนโอ้โห แต่ก็มันก็เถียงไม่ได้เนาะเพราะว่าเราต้องยอมรับนะครับว่า skill ของ Full Burst เนี่ยมันเป็นอะไรที่แรงมากๆแรงแบบแรงมากๆก็เอาเป็นว่า ครับก็ยังต้องใช้ของฟรีเหมือนเดิม นะครับส่วนเช็ค skill ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าผมจะสามารถตามล่า เช็ค skill คิริโตะได้หรือไม่นะครับถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องใช้เป็น skill ฟรีเหมือนกันดูทรงแล้วนะครับผมเนาะโอเคงั้นขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับไปละก็ประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะไปละบ๊ายบายครับผมบายครับ
鏡中映し出してく偽りの世界、信じてたものが一。